ค่ะ
เจ้าหน้าที่สนับสนุนการเงินและบัญชี
วิ่งธงค่ะส่งกำลังใจให้กับนักกีฬาทีมชาติไทยที่จะเดินทางไปโอลิมปิกเกมส์กรุงโตเกียวณประเทศญี่ปุ่นค่ะทางนะคะเพื่อที่จะไปกอบโกย ไปแล้ว เข้าไปอีกแล้วตอนนี้ส้ม
คิดว่าเขา
พูดภาษาหมาได้นะฮะ
อ๋อคุณรับงานแบบพวกที่แบบว่าอ๋อ
Entertain
สองภาษาอะไรอย่าง
งานเอ็น
อ๋
นี้
ใช่
อครับผมงานที่ว่าประกวดสุนัขอะไรเงี้ยรับ
ขอบคุณค่ะนะคะแล้วก็
ครับ
ครับ มาแล้วมาแล้ว
เ
มาแล้วพี่
เอ้า
มื่อเขามานั่นหมายความว่า
กำลังมากำลังจะร้อนแล้ว
แดดกำลังจะมาแล้ว
ลุกเลย
ทุกคนโดดเลย
ลุกเลยจ้ะ ทิ้งสัมภาระได้เลยนะคะ
พี่สมคิดบอกมาว่าคำขวัญอุตรดิตถ์อ๋อหรอ
ว่า เมื่อวานเนี่ย
เมื่อวานพูดต้อนรับไปแล้ว
บอกไปแล้วคำขวัญ
ไปแล้ว
เดี๋ยวค่อยจัด
พิษณุโลก
ละอย่างนะคะ
งงมาก
แต่ของพี่กิ๊กเดี๋ยวใช้มือนวดนะคะ
สวัสดีจากทีละ เฮ้ย
เพราะว่ามาแชมป์อยู่อีกนาน
โลกใช่ไหมแต่ยังไม่ถึงดีนะอันนี้คือประตูทางอุตรดิตถ์ อ่ะถ้าคุณโกะนะครับก็วิ่งมาถึงระยะแล้วเดี๋ยวจะส่งธงต่อให้กับมาเชลกิ๊กของเรานะครับ
คุณ
แต่ว่าเพิ่งมาซ้อม
ค่ะ
วิ่งแบบต่อเนื่อง
ครับผม
ยาวๆ
กิโลนึงเนี่ยได้เมื่อสัก 2-3 วันนี้เอง
นี่เพื่อความ
วัวเยอะมาก แล้วก็ทีมช่างภาพของเราบางส่วนก็ เรียกว่าไปถ่ายภาพแต่ว่าจะให้แบบวัวเป็นโฟกัส
ส่งคน
แค่วิ่งก็ลำบากพออยู่แล้วนะคะก็ยังจะต้อง
แล้ววันนั้นอะที่ผมลงไปวิ่งอะแล้วพวกพี่แซวผมอะผมก็
จ้ะ
เหนื่อยมากเหมือนกัน
อ๋อเหนื่อยวิ่ง
เหนื่อยกับพวกพี่มากจริงๆมันเหนื่อย
ไม่จริงๆมันเป็นไงจริง มัน5 กิโลแล้วนะครับที่เข้ามาสู่ในจังหวัดพิษณุโลกนะครับ
ค่ะ
มีพี่ๆนี่ฝั่งตรงข้ามนะฮะจอดรถ มาถ่ายรูป
ค่ะ
ที่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ของสาธารณสุขที่โรงพยาบาลอุตรดิตถ์แต่ว่า
ก็ จ้ะ ค่ะ
ส่งให้โบ้เลย
บอ
เอ้ยโบ
พี่ออกไปทางขาหน่อยเอา
โบน้องรักของพี่จำได้ไหมวันนั้นที่เรานั่งกินขนมด้วยกันน่ะ
เฮ้ย มีโมเมนต์มุ้งมิ้งเหรอ
มุ้งมิ้ง
กินอาหารเม็ดหรือขนมมาดีๆ
อาหารเปียก
เฮ้ย อะไรกันครับนี่
โอ้น้องปอนแบบแข็งแรงมากนะ
แล้วก็ระบบมันจะจับมาให้เลยว่าในเนี้ยมีรูปของคุณ4รูปนะครับ
นะคะก็หารูปกันแบบง่ายๆนะคะ
ใช่ อ้าวพี่ภูมิชูธงสูงสูง
เย้
เย้ เข้า